รัฐมนตรีสุชาติขับเคลื่อนโมเดลใหม่ BCG สร้างเศรษฐกิจฐานราก ฝึกทักษะทำกระชังปลาทะเลควบขายออนไลน์ กระทรวงแรงงานโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานยกระดับรายได้เศรษฐกิจชุมชนสอดรับเศรษฐกิจชีวภาพ BCG Economy ฝึกอบรมหลักสูตรการทำกระชังเลี้ยงปลาในทะเล ควบคู่ไปกับการขายสินค้าออนไลน์ต่อยอดการสร้างอาชีพ สร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชนเกาะสีชังเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสุชาติ ชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์เรียนรู้ ธนาคารสัตว์ทะเลเกาะสีชัง และมอบเรือไฟเบอร์กลาสจำนวน สอง ลำให้แก่ศูนย์เรียนรู้ และมอบวุฒิบัตรให้แก่ผู้ผ่านการฝึกอบรม หลักสูตรการทำกระชังเลี้ยงปลาในทะเลจำนวน ยี่สิบ คน พร้อมทั้งมอบโอวาทแก่ผู้ผ่านการฝึกอบรมและเยี่ยมชมการฝึกอบรมหลักสูตรการขายสินค้าออนไลน์ ณ ศูนย์เรียนรู้ธนาคารสัตว์ทะเลเกาะสีชัง อำเภอเกาะสีชัง จังหวัดชลบุรี โดยมีนายสุรชัย ชัยตระกูลทอง ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงาน นายสุเทพ ชิตยวงศ์ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายสุทธิสุโกศล ประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ปฏิบัติหน้าที่ประจำกระทรวงแรงงาน นางเทียนรัตน์ นวมวัฒน์ โฆษกกระทรวงแรงงาน นายบุญชอบ สุทธมนัสวงศ์ ปลัดกระทรวงแรงงานนายประทีปทรงลำยอง อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน นายธวัชชัยศรีทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงกระทรวงแรงงาน ผู้บริหารส่วนราชการอำเภอเกาะสีชัง และเจ้าหน้าที่ร่วมเป็นเกียรติในกิจกรรมดังกล่าว
ก็จะทำเป็นที่ท่องเที่ยวเรียนรู้ของนักศึกษาหรือจะเป็นของนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวเกาะสีชัง แล้ววันนี้ก็มาดูในเรื่องของการฝึกอาชีพเลี้ยงปลาในกระชังเลี้ยงปลาเก๋านะครับ ซึ่งนำองค์ความรู้ที่มีอยู่มาสร้างภูมิปัญญาให้กับพี่น้องชาวเกาะสีชังทำให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวในอนาคตที่นักท่องเที่ยวมาอาจจะนั่งเรือไปดูกระชังปลาปลาเหล่านี้ก็เป็นปลาที่เลี้ยงในทะเลแล้วก็สามารถส่งตามร้านอาหารได้ ก็จะทำให้มีรายได้ที่มั่นคงให้กับพี่น้องประชาชนเกาะสีชัง อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจเหมือน BCG นะครับ ซึ่งเราเลี้ยงปลา สี่ห้าร้อย ตัว ถ้าเราไปจับปลา สี่ห้าร้อย ตัว เราต้องใช้น้ำมันเครื่องยนต์เท่าไหร่ มลพิษเท่าไหร่ ในส่วนนี้เราไม่จำเป็น เราก็เลี้ยงปลาในกระชัง ต้นทุนเราไม่มี กรมพัฒนาฝีมือแรงงานโดยกระทรวงแรงงานก็จะลงทุนในเรื่องกระชังให้ คือเราต้องการให้เป็นวิสาหกิจชุมชน เหตุผลเพราะว่าจะทำให้พี่น้องประชาชนที่ร่วมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนั้นมีรายได้ แล้วก็มีความสามัคคีเป็นหลัก
ทั้งนี้หนึ่งในสี่ยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนประเทศไทยด้วยโมเดลเศรษฐกิจ BCG คือการพัฒนาชุมชนและเศรษฐกิจฐานราก ให้เข้มแข็งด้วยทุนทรัพยากร อัตลักษณ์ ความคิดสร้างสรรค์ และเทคโนโลยีสมัยใหม่ ใช้ศักยภาพของพื้นที่โดยการระเบิดจากภายใน ยกระดับมูลค่าในห่วงโซ่การผลิตสินค้าและบริการให้มีมูลค่าสูงขึ้น ให้ความสำคัญกับระบบการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แบบทำน้อยได้มาก จึงมอบหมายกรมพัฒนาฝีมือแรงงานโดยสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สาม ชลบุรี บูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมวิเคราะห์และพัฒนาหลักสูตรการฝึกอาชีพ สาขาการทำกระชังเลี้ยงปลาในทะเลและขายสินค้าออนไลน์ โดยนำร่องการฝึกอบรมณศูนย์เรียนรู้ธนาคารสัตว์ทะเลเกาะสีชัง โดยชุมชนเพื่อชุมชนยั่งยืนในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อำเภอเกาะสีชัง จังหวัดชลบุรี นายประทีปทรงลำยองอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกล่าวว่ากรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้ดำเนินการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานราก โครงการฝึกอาชีพแรงงานนอกระบบเพื่อส่งเสริมการประกอบอาชีพ โดยจัดฝึกอบรมจำนวน สอง หลักสูตร ประกอบด้วยการเลี้ยงปลาในทะเลและขายสินค้าออนไลน์จำนวน ยี่สิบ คน และการออกแบบบรรจุภัณฑ์และขายสินค้าออนไลน์จำนวน ยี่สิบ คน ผู้เข้ารับการฝึกอบรมจะได้เรียนรู้การเพาะเลี้ยงปลาเก๋า โดยเลี้ยงในแพปลาขนาด สองจุดห้า คูณ สองจุดห้า เมตร ซึ่งใน หนึ่ง แพปลาจะมี สี่ หลุม ซึ่ง หนึ่ง หลุมเลี้ยงได้ ห้าร้อย ตัว ใช้เวลาการเลี้ยงประมาณ หกถึงเจ็ด เดือน ซึ่งขนาดปลาพร้อมจำหน่าย หนึ่ง ตัวน้ำหนักประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน กรัม ราคากิโลกรัมละ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาท ดังนั้น หนึ่ง หลุมสามารถจำหน่ายได้เป็นเงินประมาณ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท และ หนึ่ง แพสามารถจำหน่ายได้ สามแสนสองหมื่น ถึง สี่แสน บาท ซึ่งจะช่วยทำให้ประชาชนมีรายได้เพิ่ม และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นซึ่งอาชีพเลี้ยงปลาและการแปรรูปจำหน่ายสินค้าออนไลน์ควบคู่กันไปจะช่วยเพิ่มช่องทางจำหน่าย สร้างมูลค่าทางอาชีพให้เพิ่มขึ้นได้อีกเท่าตัว สามารถตอบโจทย์การพัฒนาแรงงานในเศรษฐกิจฐานราก และสอดรับกับเศรษฐกิจชีวภาพได้ในอนาคตอันใกล้